รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
ต่อไปกันที่จังหวัดลพบุรี ผู้ว่าฮึ่มสั่งการนายอำเภอโคกเจริญเร่งลงพื้นที่ควบคุมสถานการณ์เพลิงไหม้อ้อย ในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลโคกเจริญเมื่อคืนที่ผ่านมา พร้อมเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ทั้ง 11 อำเภอ พบผู้ฝ่าฝืนให้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ตามที่ปรากฏภาพข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์ว่ามีการเผาไร่อ้อย ในพื้นที่ตำบลโคกเจริญ อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี ตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีของเมื่อวานที่ผ่านมา นายกิติภพ คงพานิติธรรม นายอำเภอโคกเจริญ พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านและชุดเคลื่อนที่เร็วประจำตำบล และเจ้าหน้าที่ อบต. โคกเจริญ รุดลงพื้นที่ควบคุมสถานการณ์การดับไฟ และตรวจสอบพบว่าอยู่ในเขตหมู่ที่ 1 ตำบลโคกเจริญ อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี ขณะที่ไปถึงยังพบว่ามีไฟลุกไหม้ไร่อ้อย ชุดเคลื่อนที่เร็วจึงได้ช่วยกันดับไฟในพื้นที่ไร่อ้อยถูกไหม้ไปกว่าสองแปลง รวมทั้งสิ้นประมาณกว่า 40 ไร่ จึงได้เชิญเจ้าของแปลงไร่อ้อย ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง และผู้เห็นเหตุการณ์มาสอบสวน แต่เจ้าของแปลงทั้งสองอ้างว่าไม่ได้เผา จึงเชิญไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่ สภ.โคกเจริญ และประสานตำรวจเร่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ลงไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อเอาผิดกับผู้ก่อเหตุเผาไร่อ้อย ด้านนายอำเภอโคกเจริญระบุว่าในพื้นที่ปลูกอ้อย ก่อนหน้านี้ได้ประสานไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้แจ้งชาวบ้านถึงมาตรการ และข้อห้ามในทางจังหวัดลพบุรีประกาศออกมา รวมถึงมาตรการของหน่วยงานราชการอื่นๆ ด้วย เพื่อให้เห็นถึงโทษและการถูกตัดสิทธิ์ความช่วยเหลือด้านการเกษตร จากนี้ไปจะลงพื้นที่ไปพบกับผู้นำชุมชนและเกษตรกร เพิ่มเติมไม่ให้มีการเผาเนื่องจากอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต ล่าสุดนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้สั่งการให้นายอำเภอทั้ง 11 อำเภอ และทุกภาคส่วนราชการบูรณาการเชิงรุกจัดชุดลาดตระเวน ออกตรวจในพื้นที่เสี่ยงเช่นไร่อ้อยแปลงนาเชิงเขา คนหาของป่า จัดรถอำเภอ 100 อส. ทุกตำแหน่ง ทุกแห่งบูรณาการ เทศบาล อบต. แยกเป็นสาย แบ่งออกตรวจ หากพบควันพบไฟไหม้ จะได้แจ้งชุดดับไฟทันท่วงที พร้อมทั้งเป็นการป้องปรามสร้างความตระหนักรู้ช่วยลดการเผาในพื้นที่ นอกจากนี้ได้สั่งการให้อำเภอสบเปิด อำเภอท่าหลวง ลงพื้นที่ไปประสานโรงงานน้ำตาล และขอความร่วมมือยังรับซื้ออ้อยไฟหรือไม่ ในขณะเดียวกันขอให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนแจ้งให้ประชาชนทราบถึงโทษ และอันตรายที่เกิดขึ้นจากการเผา หากยังมีผู้ฝ่าฝืนให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เนื่องจากกระทรวงมหาดไทยและรัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาหมอกควัน ฝุ่น และ PM 2.5 อย่างต่อเนื่อง สำหรับอากาศ ณ วันที่ 25 มกราคม 2568 ณ เวลา 9 นาฬิกา ข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษรายงานว่าจังหวัดลพบุรีมีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมโครกรัม PM 2.5 อยู่ที่ 94.6 ไมโครกรัม ลูกบาศก์เมตร ซึ่งเกินกว่ามาตรฐาน มีผลต่อสุขภาพประชาชนและยังมีแนวโน้มรุนแรงต่อเนื่อง เนื่องจากสภาพอากาศปิดจึงขอให้ประชาชนงดกิจกรรมกลางแจ้ง หากมีการจำเป็นต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งให้มีอุปกรณ์ป้องกันตัวเองทุกครั้ง ทั้งนี้หากมีอาการผิดปกติให้รีบพบแพทย์ ในส่วนผู้ที่มีโรคประจำตัว ควรจะให้พื้นที่ปลอดภัยของมลพิษทางอากาศ ให้เตรียมยาและอุปกรณ์ที่จำเป็นให้พร้อมและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดอีกด้วย